ซึ่งพอใจในกามถ้าเราไปเทียบกับชุมชนชาวสักกะ ก็โสดาบัน
อ่าสักกสูตร
แล้วพระเจ้ามาแนะนำให้ชุมชนชาวสักกะเนี่ยรักษาอุโบสถแปดประการ
อุโบสถ อุโบสถ
เห็นนะ
ครับ
อ่า แล้วชุมชนชาวสักกะก็บอกว่ารักษาบ้างไม่รักษาบ้างเพื่อประมาทนะนี่
อืม
นี่ความประมาทของโสดาบันนะเนี่ย อ่า
แต่ชุดนั้นโสดาบันทั้งทั้งชุมชนอยู่แล้วเพื่อจะอัพให้เป็นสกิทาคามี
ทั้งแกงอ่าใช่ ใช่เพื่อจะอัพขึ้นมา
ครับก็ไปส่งเตือนนะครับ
ใช่ ใช่
ครับคล้ายๆกัน
ใช่ ใช่
สาธุครับ
อ่าเนี่ย
ท่านอาจารย์ครับขอโอกาส
อ่า
ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายคำว่า ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยอีกครั้งได้ไหมครับเพราะความหมายจริงๆคือ
อืม ในบาลีคือสมยะวิมุตติ มันมีสมยะกับอสมยะ นะอสมยะเนี่ยก็คือ ถาวรละนะหลุดพ้นนะแต่สมยะเนี่ยก็คือได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย ก็คือได้ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ได้ได้ถาวร แต่โยมต้องเคยได้บ้าง
คำว่าได้ชั่วคราวหมายความว่าได้ในขณะทำสมาธิหรือว่าได้ตอนไหนครับท่านอาจารย์
อืม แล้วแต่ แล้วแต่ นะ ซึ่งสมาธิอันนี้ก็เป็นได้ทั้งสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะแล้วก็ได้ตั้งแต่ฌานหนึ่งสองสามสี่ นะ
ก็แสดงว่าผมเข้าใจถูกไหมครับว่าคำว่าเข้าวิมุตติเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเข้าแล้วหลุดไปเลยมันก็มีเหมือนกันที่เป็นสมัยวิมุตติอย่างที่อาจารย์พูดและมีอสมัยวิมุตติ
อืม วิมุตติมันหมายถึงการหลุดพ้นนะ เหมือนกับในภาคุณสูตรที่บอกว่า <coughs> จิต วิมุตตังจิตตังวิมุตตังเนี่ยจิตเนี่ยหลุดแล้วจากห้า ปัญจหิโอรัมภาคิเอหิสัญโยชเนหิ หลุดแล้วจากเบื้องต่ำสังโยชน์เพราะว่าวิญญาณังมันไม่ไปปฏิทิตังในนั้น มันก็หลุดนะ นะ อันเนี้ยก็บอกว่าจิตหลุดดังนั้นคำว่าวิมุตติไม่ใช่ว่าแต่นิพพานเลยนะทีละขยักวิมุตติขยักขยักขยักออกมา
อ๋อเข้าใจแล้ว อืม
อ่า
ก็แปลว่าคำว่าวิมุตติเนี่ยไม่ได้แปลว่าหลุดพ้นได้นิพพานแต่มันอยู่ที่ว่าหลุดอะไรกำลังคุยอะไรอยู่
คือ ถูกต้องตัวตัวคำของมันคือหลุด
เช่น หลุด
อ่าใช่หลุดจากอะไรเนี่ย
หลุดจากอะไร อ๋อ
เหมือนสุญญตาน่ะว่างว่างจากอะไร
ผมเขา อ่า ว่างว่างจากอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ไหมถ้าว่างจากอกุศลเป็นปฐมฌาน ว่างจากวิตกวิจารเป็นทุติยฌานและไล่ไปจนถึงว่างจากขันธ์ห้าคุณคือ
อืม
นิพพาน
ครับ
อ่า
อย่างเจโตวิมุตติก็แปลว่าหลุดโดยสมาธิแต่ยังไม่ได้บอกว่าหลุดไป นิพพานแล้วแต่จะหลุดจากสังโยชน์ตัวหนึ่งสองสามเท่านั้นหรือ
อืม ถึงต้องมีแถมท้ายไง เจโตวิปัญญาอันหาอาสวะมิได้
อืม
เพราะการสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย
อืมนะ
ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง
อืมครับนี่ต้องอ่านให้จบ
แล้วก็ในที่กระทำหรือเปล่า
ครับคือตัดมาท่อนเดียวแล้วก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ได้ต้องต้องเอาให้จบ
เนี่ย ไม่ได้ ใช่มันจะเป็นตัวขยายเพิ่มเติมว่า อาสวะคุณเนี่ย สิ้นไหมเพราะการอาสวะจะสิ้นเนี่ยต้องเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น
ครับ
ซึ่งมันเป็นตัวอนุสัย หรือเป็นตัวอาสวะ
ครับ เข้าใจ
อ่า
โอเคตรงนี้ต้อง reset ใหม่เพราะว่า ในอดีตนี่พอบอกวิมุตติปุ๊บนี่ผมนึกถึงนิพพานแล้ว
เออมันจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถูกต้องเราเราเราถูก memory มาอย่างนั้นตลอดไง ตอนนี้พอเรามาเจอเนี่ยเราต้อง
อ๋อ
เคลียร์ใหม่
ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย
อ่า ใช่ใช่
ถ้าสกทาคามีก็คือได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยจริง สักเอ่อสมะเดี๋ยวนะฮะราคะโทสะโมหะเบาบางลง
เบาบางลง
นี่คือวิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย คือวิมุตติในแง่ของการหลุดพ้นจากราคะจากการทำให้ราคะโทสะโมหะเบาบางลงหลุดหลุดไปบางส่วน
ไม่ใช่แค่นั้น คำว่าราคะโทสะโมหะเบาบางลงมันต้องไล่ตั้งแต่ว่า กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดเนี่ยทุกอันเป็นองค์ประกอบหมด
พระหูสูตร
จะมาอันเดียวไม่ได้
ขยำรวมกันเรียกว่า
ขยำรวมกันถูกต้อง
ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย
ถูกต้องนะ ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยเป็นหนึ่งในสับเซตของการที่จะราคะโทสะโมหะเบาบางลง อ่า
อืม
องค์ประกอบของมันคือกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ
อืม ครับ
ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย แล้วก็รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือซึ่งรู้ชัดเจโตวิมุตติจริงๆเนี่ยพระเจ้าเอาเอามาขึ้นต้นนะ เอามาขึ้นต้น แต่อาตมายังไม่ค่อยชอบพูดตอนเอามาขึ้นต้น เพราะจะทำให้โยมรู้สึกว่าอะไรวะยังไม่ได้ฟังเลยหลุดแล้วหรอ นะ อ่าอาตมาก็พยายามนะดึงมาพูดตอนท้ายก่อนนะแต่พอโยมเข้าใจดีอย่างนี้อาตมาก็อีกขยักหนึ่งแย่ไปว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมาก่อนนะ ซึ่งโยมควรจะจำพระสูตรที่ม้า ความเร็วของม้านะอ่าที่ว่าม้าแกลบบุรุษพลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ <coughs> มันจะมีม้าพวกหนึ่งที่ปัญญามันเริ่มก่อนคือชวะมันมาก่อน พอชวะปุ๊บก็วันนะแล้วก็อาโรหะปรินาหะนี่ และชวะเนี่ยคือความเร็ว ความเร็วมันมีตั้งแต่เห็นอริยสัจสี่เป็นโอปปาติกะแล้วก็อรหันต์แบ่งสามเลเวลอีก นะ ดังนั้นตัวเนี้ยถ้าใครได้ความเร็วก่อนสองสามมันจะมาอย่างนี้ถ้าใครได้ความเอ่อเรื่องของศีลก่อนมันจะมาอย่างนี้ความเพียรก่อนมันจะมาอย่างนี้ผู้เจ้าจะแบ่งตัวเนี้ยเป็นระดับระดับอีกเหมือนกัน ดังนั้นช่องทางการเข้าวิมุตติคุณเริ่มจากไหนคุณเริ่มจากศีลหรือคุณเริ่มจากนั่งสมาธิเลยปฏิบัติเลยนะลูกปฏิบัติไปเลยนะไม่ต้องไปเอาอะไรปุ๊บไอ้ไอ้พวกนี้เริ่มจากสมาธิก่อน นะเหมือนพวกฝรั่งอ่ะไปพูดเรื่องศีลเขาไม่สนใจอยากทำสมาธิอ่ะอยากอ่ะกำหนดจิตเลยนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอานาปานสติไอ้พวกนี้มาจากสมาธิก่อนพอสมาธิก่อนปุ๊บอะไรจะมาและอะไรจะมาพระเจ้าก็จะตรัสเริ่มเอาไว้ดังนั้นลองไปดูพวกม้าสามจำพวกจะแบ่งกลุ่มเลย ถ้ากลุ่มพวกปัญญาก่อนจะเอาชวะขึ้นก่อน นะนี่เป็นอย่างนี้อืม นั้นพวกนี้เหมือนกันพวกสกทาคามีเราเลยพิจารณาเทียบเคียงจากพระสูตรนี้นะพวกนี้ปัญญามาก่อน เมื่อปัญญามาก่อนเขาแทงตลอดในเรื่องสังโยชน์กรณีการเกิดกับภพได้เข้าใจ ดังนั้นเมื่อการเกิดกับภพได้เข้าใจพวกนี้เลยเคลียร์คัดเรื่องอะไรได้ เรื่องทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านได้เพราะเขาเข้าใจแล้วว่ามันคือกามวิตกพยาปาทวิตกอวิหิงสาวิตกแก้ด้วยนิสรณะคือโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้งไปเรื่อยๆอย่างนี้ทำให้การเกิดสั้นลงทำให้ภพสั้นลง ดังนั้นพวกนี้จับประเด็นนี้อันเดียวเข้าใจไหม อ่าเมื่อพวกนี้จับประเด็นนี้อันเดียวเนี่ยการใช้ชีวิตของพวกนี้ มันจะยังมี อ่าความแย่อยู่บ้าง ซึ่งทำให้คนเนี่ยไปเห็นเอ๊ะทำไมปุราณะอิสิทัตตะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะทำไมสรกานี้อย่างนี้ทำไมอย่างนี้นี่นี่นี่คือไอ้พวกนี้เลย ไอ้พวกนี้เลยนะ อ่าเสือกปัญญาเร็วไปหน่อย นะอ่าเนี่ย นะ เออกำลังเรื่องศีลน้อยกำลังเรื่องเรื่องละความฟุ้งซ่านน้อยละความโกรธน้อย ยังไม่ได้นะแต่รู้แล้วว่า ละอะไรจะสิ้นพัวมุ่งละตัวนี้มุ่งละตัวนี้ ดังนั้นเวลาเวลาสังโยชน์เบื้องสูงเขาขึ้นมาพวกนี้พระเจ้าจะเห็นนะจับแค่เรื่อง สังโยชน์เกิดสังโยชน์สร้างภพ ถ้าพวกปัญญาแรงอีกพวกหนึ่ง เล่นภพอย่างเดียว ซึ่งคือบุคคลสามจำพวก ถ้าไม่อาคามีก็อนาคามีอรหันต์โดดอรหันต์ไปเลย นะจากอนาคามีพวกนี้เนี่ย เพราะพวกนี้ใช้สองคุณสมบัติเองกามโยคะกับภวโยคะ เห็นนะ อ่าพอเคลียร์กามโยคะได้พวกเล่นอีกตัวเดียวคือภวโยคะไม่สนใจอุปติเลย เล่นอย่างเดียวเลยภวะดับภพดับภพดับภพให้ได้นะ และพวกนี้ต้องอินทรีย์แรงสตินทรีย์สติต้องไว สติไวปัญญาไวสองตัวนี้ถึงจะเล่นภพได้
จอละ
เพราะโยมลองนั่งสมาธิเล่นภพสิไม่ทัน นะไม่มีทางทันเลยจิตเคลื่อนไปแล้วเอาให้ทันเปี้ยในจุดที่มันเคลื่อนไม่มีทางโยมจะเห็นว่ามันยากสุดๆใช่ไหม แต่นั้นพวกนี้จะเห็นได้สติต้องเพี้ย ใช่ไหมเออต้องไวมากเลยเหมือนเราตั้งสติ เหมือนนึกถึงตอนที่เรานั่งสมาธิทั้งคืน ใช่ไหมแล้วเราก็จดจ่อจะไม่ให้จิตเคลื่อนจะไม่ให้จิตเคลื่อนเคลื่อนปุ๊บกลับเคลื่อนปุ๊บกลับเคลื่อนปุ๊บกลับ ปุ๊บนั่งทั้งคืนนั่งได้ไม่มีเหงื่อสักหยดเห็นนะ แต่เราทำได้ ไม่กี่ครั้ง อย่างเงี้ยใช่ไหมแต่มันก็ยังเป็นกำลังใช่ไหมแล้วเราก็เห็นมุมได้ว่าเฮ้ยมุมนี้ทำได้ใช่ไหมอ่ามุมนี้เป็นมุมที่ทำได้ อย่างเงี้ย อ่าเนี่ยมันจะมีไอ้พวกนี้อยู่ด้วยนี่ อ่า นี่คือการที่เข้ามาถึงวิมุตติเข้ามาถึงได้โดยรอบ เห็นไหม ดังนั้นผู้เจ้าก็จะจิ้มหมดคุณติดอะไรอ่ะใช่ไหม ติดฟุ้งซ่านนะ มาสุตตะท่องสุตตะไป ใช่ไหมแล้วเห็นแจ้งแทงตลอดแล้วก็สัจชายะไปใช่ไหมนี่ติดเรื่องอะไรมักโกรธใช่ไหมอ่ามักโกรธเองมาตรงนี้ใช่ไหมติดเรื่องอะไรศีลยังไม่ดีใช่ไหมศีลยังไม่ดีมาตรงนี้ใช่ไหม ติดอะไรผู้เจ้ามีทางออกให้หมดเลย